แล้วครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับ Wanted Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ครับมาเจอค่าพลังทีม 3,155 นั่นเองนะครับนี่ วันนี้ครับตามสัญญานะก็ผมได้ทำการเหมาไปแล้วครับแพ็กการ์ดเขียว 33 ตัวนะ เพื่อจะเอาลามีนยามาลนะแต่ว่า <laughs> ลามีนยามาลออกตัวสุดท้ายนะทุกคน ก็ผมก็ได้เติมไป 39 บาทป่ะไอ ช่วงราคาทองมันลดอะนะมันได้280ทองแล้วก็ เติมแพ็คดาวิดวิยามานะเนี่ยในแพ็คดาวิดวิยาก็มีลูเบเดอาร์นะลองเอามาใช้นะครับ เพราะว่าผมขาดอีกเท่าไหร่300ทองมันก็เลย ทองมันไม่พอนะ <laughs> ต้องการลามีนจริงๆนะครับอ่ะโอเค การ์ดเขียวเยอะมากนะครับนี่ดูนี่ จัดหนักจัดเต็มอยู่นะเฮ้ยนี่มีดาวิด DKR ด้วยนะครับทุกคน คือหายากนะทุกคนเพราะว่าเขาย้ายจากแมนยูไปอ่ะ แต่ว่าเขาก็ฉายฟอร์มดีนะ โอเค คู่แข่งมาในแผน 4-1-2-3 long ball counter โทมัสทูเคิลนะฮะเฮ้ย ของโทมัสทูเคิลเล่น long ball counter ได้แล้วก็ไอ้ quick counter ได้ใช่ไหม ผม ไม่ทันว่ะ ไม่โอ้เสียดายนะ ของเขาหน้าเป้าเป็นซัวเรสนะฮะไปจัดไปของเรา ปีกซ้ายวินิซิอุสจูเนียร์นะครับปีกขวาลามินยาเมาหน้าก็เอ็มบัปเป้ยังไม่มีใครมาเบียดได้เลยนะ <laughs> ตั้งแต่ได้มานี้ คิดหนักเลยอะ ว่า จะเลือกนูนเยสดีหรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> ไม่ถ้าเลือกนูนเยสมาไม่รู้ว่าจะเบียดเอ็มบัปเป้ได้ไหมเนาะแต่ก็คงจะเลือกนะดาวินนูนเยส มา <coughs> โหแล้วจังหวะนี้มีแหลกๆนิดนึงนะฮะ เสียดายนะครับโอ้โหทำจังหวะที่เด็ดลูกเขี่ยไม่ได้นะ <coughs> โอเคเกมรับต้องดีนะครับเพราะว่าดูจาก ทีมคู่แข่งแล้วเขาน่าจะตึงเอาเรื่องพอสมควรนะ ต้องใจเย็นๆนะเล่นค่อยๆเล่นไป ไปไม่ได้ก็เซตบอลออกข้างนะถ้าไม่ได้อีกก็คืนหลังนะครับทุกคนบอล เวลาเล่นบอลถ้าแทงข้างหน้าได้ให้แทงข้างหน้านะครับแต่ถ้าเผื่อ มันไม่ได้ก็ออกข้างนะถ่ายออกข้างถ้าไม่ได้จริงๆค่อยออกหลังนะครับทุกคนค่อยคืนหลัง จังหวะนี้ครับชัวเมนี่มาเบียดไว้อ้าวโอเคยังได้ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะ ทำไมมันแหลกๆนิดนึงวะทุกคนเล่นยากจัดโอเค ดาเบดเดแกอาร์นะครับเห็นไหมเนี่ยผมรอให้บอลนิ่งๆนะแล้วก็หาตัวว่างๆนะโอเค ยูเลียนทิมเบอร์ก็อยู่ในแพ็คนะที่ว่าเป็นแพ็คการ์ดเขียว33ตัวนะครับ เป็นตัวที่เก่งจัดเลยนะทุกคนเก่งมากๆนะฮูเลียนทิมเบอร์เนี่ย แบบ AI ดีมากๆนะทุกคน เฮ้ย โอ้โหแล้วอย่างงี้โดนยิงไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้อาจารย์ ต้อง คู่แข่งก็น่าจะเล่นไม่ได้นะมันแหลกๆนิดนึงโอเคจังหวะนี้ครับเล่นมาแล้วเอ้ยมงสกัดเคลียร์ไปครับโคพาเมอร์ พาเมอร์ร่างนี้เป็นน่าจะ hole player มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดีนะ จ่ายบอลทะลุช่องดีมากๆนะครับโคพาเมอร์ จังหวะนี้ครับวินิซิอุสจ่ายแทงตัดหลังมาลูกนี้สวยๆมาที่เอ็มบัปเป้แล้วโอ้โห ใครจะไปคิดว่าวินิซิอุสแม่งจ่ายดีจัดโอ้โหล้ำแค่ปลายสตันนะ เสียดายจัดเลยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเอ็มบัปเป้วิ่งนะทำทางอ่ะ ก็เลยกด แทงทะลุช่องไปเลย ให้วิ่งแข่งแล้วแซงจริงด้วยแต่ว่าล้ำหน้าไปนะเสียดายมากๆจังหวะนี้ครับโอเคสัญญาณกลับมาดีแล้วนะทุกคน มาที่ลามินยามาลครับโอ้โหโดนสกัดโดยคอสตากูต้านะ ต้องเล่นใจเย็นๆนะครับทุกคนเพราะว่า นักเตะเขาค่อนข้างตึงนะครับฝีมือเขาไม่ธรรมดาด้วย ดูจากการดักบอลแล้ว ยากยากที่จะยิงประตูเขาได้นะ ทิมเบอร์ครับมาที่พาเมอร์สกิดคืนมาที่เอนโซครับฝากเข้ากลางลามินยามาลพลิกคืนมาที่เอ็มบัปเป้แทงทะลุช่องมาที่ลามินยามาลโอ้โห ไม่ได้ว่ะ เราหันหลังเล่นนะมันก็เล่นยากนะครับทุกคนจะไปพลิกหน้ากรอบเขตโทษเขามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเอ้ยดักเดวี่ลงมาก่อน โอเคฟันได้นะครับช่วยไว้ได้ ทิมเบอร์จ่ายออกมาโอ้โหแล้วโดนตัดอย่างไวนะครับบุคโยซาก้าเอ้ยบังเหลี่ยมนะครับให้เขาเข้ากลางไปแล้วหาตัวมาดักตรงกลางเอา โอเคทิมเบอร์นะโอ้โห เจ๋งว่ะ เอนโซเก็บได้นะครับค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น อย่าเพิ่งรีบจ่ายนะครับ เอนโซแทงตัดหลังมาโอ้โหไม่ผ่านนะครับ พอยกมาลูกนี้ดีอาร์ตมงสกัดไว้ได้โอ้โห ใจติดว่ะ ตื่นเต้นนะเอ้ยแล้วเอ้ยเรียบร้อยไหมเนี่ยโอ้โหเกือบไม่ล้ำหน้าด้วยนะ หลุดหมด ดีที่กุลิตเข้าบอลไม่ถึงนะ ดีอาร์ตครับออกมาฮูเลียนทิมเบอร์มาที่ลามินยามาล กลางๆว่างนะพาเมอร์คืนที่เอ็มบัปเป้คืนมาที่แล้วแทงมาที่วินซูดดักได้ไหมไม่ได้นะครับดักบอลอีก ก็ไม่ได้นะครับโอ้โห เกมรับเลยรัวๆเลยการแทงทะลุช่องนะ เขารีบจ่ายไปนะ พีคครับสวยบาเป้ 1-2 สวยงามเอนโซเฟอร์นันเดสลองแทงมาลูกนี้เอ็มบัปเป้ล็อกปั่นโค้งเรียบร้อย 1-0 ทันทีนะ นี่จังหวะ 1-2 นะเนี่ยแล้วผมลากเอนโซไปตาผมเหลือบชำเลืองมองเอ็มบัปเป้นะเรียบร้อย เนี่ยจังหวะเนี้ยก็คือพยายามกระชากให้คู่แข่งอ่ะ เอาเซนเตอร์มากดดันเรานะและเอ็มบัปเป้มันก็โล่งเลยเมื่อกี้เห็นไหม แบบเป็นจังหวะเขาทำที่สวยงามนะครับเมื่อสักครู่โอเค ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ฟานได
There will be 1 minute added time.
เราจะ เล่นนิ่งขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่า บอลนำนะมันก็จะเล่นสบายใจขึ้นหน่อย วินิซิอุสนะครับตัวนี้คล่องอ่ะทุกคน คล่องกว่าตัวที่มัน ให้แลกนะ หรือว่าตัวแจกฟรีอะไรเงี้ยไอตัวนี้มันเป็น Prolific Winger เลยนะวินิซิอุสมันมีแต่ อะไรนะไอที่มันตัดเข้าในอ่ะผมก็จำสไตล์ไม่ได้ เล่นไม่ค่อยคล่องเว้ยทุกคนมันไม่ค่อยเร็วไม่ค่อยคล่องแต่ร่างนี้ โอเคอยู่นะ
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
นี่ แผน เรานะครับ 4-2-1-3 ผมจริงๆอยากใช้ long ball counter นะแต่ว่าใช้ 4-2-1-3 แล้วมันไม่เข้าแต่เห็นเพื่อนเขามาคอมเมนต์นะบอกว่าใช้แผน 4-1-2-3 ก็เป็นกลางรุก2ตัวนะ จับคู่กับ long ball counter แล้วมันเข้าขานะแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับก็ขอบคุณที่ ให้ข้อมูลความรู้นะครับ โอเคเป็นโซ่ครับกลางว่างมาที่ชัวเมนี่ฝ่ายเอ็มบัปเป้ 1-2 โคพาเมอร์ไม่ได้นะใจเย็นๆเพราะว่ากองหลังเขาดีนะครับ เอนโซครับมาที่วินิซิอุสแล้ว 1-2 แล้ววินิซิอุสหลุดมาลูกนี้แล้วยิงได้ไหมโอ้โห เห็นไหมกองหลังเขาของจริงนะแข่งโป๊ก จังหวะนี้เล่นเกมรับก่อนนะใจเย็นๆเดี๋ยวเขาก็แทงไปแล้วก็มีโอกาสดักได้นะของเรา ทิมเบอร์ครับ ลามินยาเมาคือมาที่พาเมอร์แล้วเอนโซสกิดต่อแล้วแทงจังหวะเดียวมาที่ปั่นโค้งๆโอ้โห ไม่โค้งให้เลยนะไม่เอียงตัวปั่นเลยนะครับวินิซิอุส เสียดายนะเอ้ยแล้วหลุดตำแหน่งชิบหายแล้วลงมาเลยลงมาเลย ลงมานะครับคืนตำแหน่งคืนตำแหน่งเอาเขาจ่ายติดนะครับโอเค เอนโซ พาเมอร์ครับล่างว่าง วินิซิอุสจูเนียร์ครับไม่ได้นะแทงไม่ได้นะวินิซิอุสลากแล้วแทงมาโอ้โห
The attendance for this match was 72,306.
เอ้ยเขาไม่จ่ายตัว ใกล้ว่ะทุกคนเฮ้ยลงมาก่อนลูเบเนียสลูเบเนียสลูเบเนียสทำอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยสตอยคอฟจ่ายมาลุยซัวเรสซัวเรสกระชากกระชากแล้วยิงโอ้โหหลวงพ่อเดเซฟแล้วยิงซ้ำอีกที เกือบนะสตอยคอฟยิงไม่ตรงถ้าปกติเนี่ยมันต้องเข้าแล้วนะ โอ้โหหลวงพ่อเดว่ะ โอ้โหปฏิกิริยา reflex 95 นะทุกคน DKR เมื่อจับลงทีมแล้วนะ ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ค่าพลังเซฟ ค่อนข้างเยอะนะ เขาเท่าไหร่ก็ overall เขา96 ใช่ไหมแต่ว่าไส้ในอ่ะโหดมากนะทุกคน ปฏิกิริยาไอ้ตรงช่องค่าพลัง reflex เขาอ่ะ95 เลยนะโคตรเยอะ แล้วจ่ายตาหลังมาให้เรียเมาก็ไม่ผ่านซาก้านะ พาเมอร์ดักได้ใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับคือมาที่ทิมเบอร์ทิมเบอร์เติมเฮ้ยพาเมอร์พาเมอร์ดักหน่อยดักหน่อยเอาหน่อยแล้วทิมเบอร์ไปแล้วทิมเบอร์ไม่ได้นะครับ คืนเอนโซเอนโซเราวีล่าเข้านะครับเราค่อยหาเหลี่ยมพลิกแล้วมาที่ชัวเมนี่กระชากยิง โอ้โหหลุดข้าง โอ้โหแฉลบเสา ห่างเยอะอยู่นะ ชัวเมนี่ ตัวนี้ใช้ดราก้อนบอลแรกมานะใช่ปะเอ้ย ไม่ใช่สิ เปิด match pass นะแล้วเป็น match pass ที่ เปิดด้วยทอง750หรือ1,000ทองเนี่ยแต่ว่ามันได้ทองกลับคืนหมดเลยนะถ้าเราเล่นครบ100แมตช์อ่ะ ผมก็เลยเปิดไปนะครับ เอาโอเคทิมเบอร์ดักได้นะทิมเบอร์เล่นดีนะทุกคนไม่ใช่ไม่ดีนะมีความเร็วด้วย ผมก็เลย ลองเอาลงมาแทนฮาคิมี่นะฮาคิมี่ best player ปรากฏว่าทิมเบอร์เล่นดีก็ น่าจะยึดตัวจริงไปก่อนนะครับ โอ้โห นี่สำรองเราก็เยอะนะ คุ้มทุกคนแพ็คการ์ดเขียวอะการ์ดเขียวมันคือแพ็คที่ นักเตะโชว์ฟอร์มดีในห้วงสัปดาห์นั้นๆนะครับทุกคน มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะโหด โหดระดับหนึ่งเลยแต่ถามว่าสู้ Epic Big Time ได้ไหมผมว่า ยังเป็นรองเยอะอยู่นะครับ แต่ก็เล่นได้ นี่ส่งบาฮิมดีอาร์ตนะครับกลางรุกโคตรคล่องอ่ะ โคตรชอบนะครับทุกคนการ์ดสีม่วง แล้วก็มี อามัดเดียโล <laughs> อามัดเดียโลนี่ผมก็เปิดฟรีได้นะ
Substitution for England, number 6,
โอเค ในทุ่มครับทิมเบอร์
Palmer.
มาที่
Number 8,
อามัดแทงต่อที่ทิมเบอร์ได้โอกาสลองคอร์สมาลูกนี้เอ็มบัปเป้ได้โขกแต่ว่า
Alphonso Davies. Number 9, Yamal.
ได้ไขว้นะ
Coming on the field, number 11, number 5,
เอ้า ไม่ได้ลูกเตะมุมทั้งนั้นนะนึกว่าแบบ
Hernandez. Number 16.
ไขว้ไปแล้วฉลับฟันได้ออกนะ
Substitution in progress.
มงสู้หน่อยฟันได้ดีอาร์ตมาฮิมดีอาร์ต มาที่วินิซิอุสโอ้โหเป็นไงการพลิกแล้วแทงมาที่เตโอนะครับแทงต่อก็ไม่ผ่านเอาเสียบอล ลงมาเลยรอนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบเข้าบอลนะลงมาข้างล่างเห็นไหมเอนโซผมบังคับมาแล้วไอ้ ถ้าเผื่อผมเอาเอนโซไปเข้าบอลนะเรียบร้อยแต่ผมเห็นล่างว่างไงก็ ดักเอานะครับ วินิซิอุสแทงต่อมาที่บาฮิมแดสและยกโอ้โห ช้าไปนิดว่ะทุกคน โอ้เสียดายจับบอลช้าไปนิดนึงนะออกหลังมาแล้ว ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับของคู่แข่ง สาดยาวขึ้นมา มงสู้ไม่ได้นะครับแล้วแทงก็ไม่ผ่านฟันไดเอ้ยฟันไดใจเย็นแล้วลูเบเนอาร์ตอีกแล้วโอ้โหตอเลสเร็วด้วยชัวเมนี่มาแล้วครับแล้ว โอ้โหเกือบถึงนะทิมเบอร์ยังมีความเร็วนะ ไปบล็อกไว้ได้น่าจะเป็นลูกเตะมุมบ้าง โอ้โหทิมเบอร์ช่วยไว้เลยนะเมื่อสักครู่ไม่งั้นก็โดน ปั่นเข้าง่ายๆเลยนะ เขาส่งเอนดริกมานะฮะ เปลี่ยนตัวเตะมุมเปล่าไม่เปลี่ยนนะคอร์สมาฟันไดก็มีความสูงยังเกะกะได้
There will be 3 minutes added time.
แล้ว วินิซิอุสมงมาเอายังติด บังดีๆบังดีๆไม่เข้าบอลไม่เข้าบอล บังดีๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหลวงพ่อเดเซฟอีกแล้ว แล้วยังไงออกไปแล้วนะครับก็จบไปด้วยสกอร์1-0โอ้โหเอ็มบัปเป้ยิงให้นะ โอ้โหสุดว่ะ โคตรตึงทุกคน หาโอกาสแบบเข้าทำเขายากมากนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเขาแน่น มาก
And now, please turn.
ก็จบกันไปนะครับ สุดตึงนะก็ศึกษาวิธีการเล่นเกมรับของผมได้นะเพราะ ผมเน้นเล่นเกมรับให้มันแน่นๆนะครับส่วนเกมรุกอ่ะมันก็ตามจังหวะเกมนะครับทุกคน โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ